เหลือคนเอาไว้จัดงานศพคุณด้วย อย่าโกงคน เพราะคุณไม่สามารถลุกขึ้นมาจัดงานศพให้ตัวเองได้ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกของปี สองห้าหกสี่ วันศุกร์ที่ แปด ครับ เดือนมกราคม สองห้าหกสี่ แล้วก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ โอ้โห เพื่อนๆ ตอนแรกว่าปีใหม่เราจะเฉลิมฉลองกันอย่างสุดสวิงลิงโก้ที่ไหนได้ ก็มันเป็นไปแล้วก็ต้องเป็นนะครับ เราก็ต้องช่วยกันที่จะผ่านมันไปให้ได้เท่านั้นเอง ผมว่าเนี่ยเป็น เป็นการเขย่ามนุษยชาติจริงๆ โลกกำลังเอาเราคืนจริงๆนะฮะ เราก็คงจะทำกับเขาไว้เยอะมาก เนี่ยก็ถึงเรียกว่ากฎแห่งกรรม ใครทำใครได้ ทำแบบไหนได้แบบนั้นจริงๆนะฮะ เพื่อนๆครับ เรามาพูดถึงเรื่องเอ่อแรงบันดาลใจกันดีกว่าว่าเราจะพูดอะไรกันดีต้นปีเลย จริงๆเนี่ยนะครับคุณครับ วิทยากรที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้เนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกของความจำกัดความของการที่เราจะสร้างแรงบันดาลใจหรือเราจะประสบผลสำเร็จอะไรในชีวิตเนี่ย ผมว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ เพียงแต่ว่าวิธีการที่จะนำเสนอแนวคิดมุมมองแล้วก็ข้อปฏิบัติหรือวิสัยทัศน์อันนั้นผมว่ามันเรื่องสำคัญมากกว่า เพราะฉะนั้นก็บอกว่าคำพูดนั้นเป็นเงาของความคิดไงฮะบ่งบอกได้ว่าคุณฉลาดล้ำเลิศหรือคุณโง่ขนาดไหนนะเขาบอกว่าจะวัดว่าคนนี้เป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะแต่เขาบอกจะวัดว่าคนนี้คนโง่หรือคนฉลาดเนี่ยคำพูดไม่กี่คำเราก็สามารถวัดได้เลยว่าเขามีอะไรอยู่ในสมองบ้างแต่ก็อีกนะครับ บางคนเก่งมากเก่งนักเก่งหนาเก่งเยอะเก่งแยะเก่งมากมายเลยแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาตัวรอดได้ก็เพราะว่าวิถีความคิด นะครับส่งผลให้เกิดการปฏิบัติเกิดขึ้นมา ผมก็เสียดายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยครับจะเป็นวันที่พวกเราจะเฉลิมฉลองกันในวันเกิดของซูเลียนครบ ยี่สิบสี่ ปีแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเรา เราก็คงเป็นนักธุรกิจซูเลียนแล้วก็ผู้ที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆอ่า อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรดีก็บอกสิ่งดีๆสิ่งดีๆมักจะบังเกิดขึ้นจากความคิดที่ดีๆมันจะเบ่งบานจากความคิดที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรามีความคิดที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นมันจะนำพาสิ่งที่ดีๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของเราเลยสำคัญมากนะฮะความคิดสำคัญมากบางคนพอเป๋พอเป๋ไปเลยนะบางคนมีกึ๋นมากฉลาดมากมีทุกอย่างพร้อมมูลมากมีปัจจัยพร้อมพอความคิดเป๋คือเป๋เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเขาบอกว่าสิ่งที่ดีๆจะเบ่งบานเกิดขึ้นจากความคิดที่ดีๆเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปคิดว่าเป็นวิกฤตนะครับเราคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเราก็ต้องผ่านมันออกไปดูแลตัวเองให้ได้ถ้าวันนี้คุณปลูก สิ่งที่ดีสิ่งที่งดงามใส่ปุ๋ย ลงไปในชีวิตถ้าคุณใส่ปุ๋ยลงไปในชีวิตก็คือเติมข้อมูลลงไปในชีวิตนั่นเองถ้าเติมสิ่งที่ดีๆเข้าไปความสุขของคุณจะเบ่งบาน บานสะพรั่งเหมือนต้นสาละที่ออกดอกขาวสะอาดชมพูส่งกลิ่นหอมละมุนละไมทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณครับผมตัวผมเองเนี่ยผมก็กลัวนะเพราะบางทีเราก็มีความคิดที่เฉยๆเหมือนกันนะแต่พยายามที่จะดึงตัวกลับมาให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าความคิดอะไรก็ตามที่มันสามารถส่งผลที่จะทำให้เกิดความหายนะหรือว่าทำให้เราต้องสูญเสียชื่อเสียงหรืออะไรหรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราต้องต้องต้องตกอับและตกต่ำเนี่ยก็พยายามอย่าไปทำเมื่อเมื่อครับเขาบอกว่าความหล่อความสวย มันสามารถฝังรากลึกได้แค่ชั้นผิวหนังนะฮะแต่สิ่งที่เรียกว่าความคิดและทัศนคติบวกมันสามารถส่งรากลึกลงไปถึงกระดูกและก็แกนสมองได้เลย เพราะฉะนั้นคุณในเวลาเดียวกันเนี่ยคนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีหรือแนวคิดที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งรากลึกลงไปฝังอยู่ในกระดูกอยู่ในแกนสมองแล้วคุณเชื่อไหมพอมันกลายเป็นอคติแล้วหรือกลายเป็นทัศนคติที่ลบแล้วเนี่ยมันแก้ไขยากมาก เพราะฉะนั้นพยายามต้องหาอะไรกั้นไว้เลยนะฮะเรียกว่าต้องกั้นโซนไว้เลยว่าอย่าให้สิ่งเหล่านี้มันเข้าไปถึงกระดูกหรือแกนสมองเราได้นะ พอเราคิดลบปุ๊บเราต้องรีบกลับคืนมาบวกทันทีเลยเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยมันก็ผ่านไปเฮ้ยนี่แหละบทเรียนเอ้ยนี่คือประสบการณ์นะแต่ถ้าคุณสมมติว่าใช่ไอ้นี่มันอย่างนี้มันอย่างนี้มันแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณจะถูกปลูกเข้าไปเลยนะเขาบอกว่าคิดอะไรเนี่ยคุณต้องคิดให้ใหญ่ อ่าเราฝันต้องฝันให้ใหญ่เพราะว่าแค่คิดความคิดความฝันเนี่ยถ้าเราไม่กล้าคิดใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราเราก็คงจะไม่สามารถไปได้แต่การกระทำต้องเริ่มต้นจากเล็กๆถ้าผมจะพูดประเภทแบบว่าทำอะไรที่มันดูโง่ๆง่ายๆสามารถที่จะทำได้ทันทีสามารถที่จะทำได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราสามารถทำได้ keyword ง่ายๆเลยนะ keyword ง่ายๆคือง่ายที่สุด สามารถทำได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องสร้างแรงบันดาลใจหรือมีแรงบันดาลใจมาผลักดันเราเพื่อนๆรู้ไหมทำไมคนที่อยากจะประสบผลสำเร็จแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ หนึ่งเพราะอะไรเพราะเขาถอดใจ แล้วทำไมเขาถอดใจคุณรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมือทำแล้วทำไมเขาไม่ลงมือทำเพราะว่างานตรงหน้ามันใหญ่มันเยอะมันมากมาย เพราะคุณคิดใหญ่ไงแต่คุณไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรจากเล็กๆก่อนเลยไงฮะมันก็รู้สึกว่ามันทำให้เราจอดไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะบางคนเนี่ยนะครับพอเริ่มมาเข้ามาทำธุรกิจหรือมาเป็นนักธุรกิจสุเรียนหรือเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรก็ตามโอ้โหคุณคิดว่าคุณจะ มีเงินหมุนร้อยล้านพันล้านนู่นนั่นนี่เลยดีคิดอย่างเงี้ยดีแต่เราก็ต้องเริ่มต้นจากหนึ่งบาทก่อนเราต้องเริ่มต้นจากการที่เราลงมือทำก่อนเราเริ่มต้นจากการที่เรามีวางแผนก่อนเราเริ่มต้นจากมีการทีมงานก่อน footwork ขึ้นมาก่อนแล้วก็สร้างทีมขึ้นมาก่อนแล้วก็สร้างความเข้าใจความรู้ในสิ่งที่เราทำก่อนอันนี้มันต้องเริ่มต้นแรกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับผมบอกว่าอย่าคิดอะไรที่มัน เฉยๆนะครับเริ่มต้นทำตั้งเล็กๆคุณครับผมทำซูเรียนมาเนี่ยปีนี้ก็เข้าปียี่สิบสี่เนี่ยนะคุณตอนนั้นคือผมไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเลย เพราะนั้นแต่ผมคิดใหญ่นะผมคิดว่าเเราต้องพาธุรกิจนี้ไปประสบผลสำเร็จได้เป็นพันล้านหมื่นล้านเป็นที่หนึ่งหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่การกระทำมันต้องเริ่มต้นจากการเริ่มต้นหาทีมงานหาทีมเวิร์กจัดประชุมสร้างความเข้าใจถ่ายทอดแนวคิดถ่ายทอดมุมมองถ่ายทอดทัศนคติของเรา แล้วก็นำความรู้เรานำสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับประสบการณ์แล้วก็แผนการตลาดสินค้าของบริษัทความมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆที่เราต้องนำเสนอไปเรื่อยๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอ แรงบันดาลใจ เพื่อนๆครับปีนี้ถ้าคุณไม่ปลูก ไผ่ ปีไหนๆคุณก็ไม่สามารถเก็บหน่อไม้ได้ เขาบอกว่า น้ำตาแห่งความล้มเหลวหรือน้ำตาแห่งความสำเร็จ มันก็ไหลออกมาจากดวงตาคู่เดียวกันไม่ใช่ประเภทแบบคุณล้มเหลวแล้วเนี่ยคุณไหลไปจากดวงตาคู่นี้แต่พอคุณสำเร็จไปไหลจากน้ำตาคนอื่นมันไม่ใช่นะไม่ว่าล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จหรือทุกข์หรือสุขอะไรมันไหลมาจากดวงตาคู่เดียวกันแต่ขอให้ น้ำตานั้นไหลออกมาเพื่อความสำเร็จ แต่มาจากความล้มเหลวที่เป็นบทเรียนเพื่อนๆครับ โลกใบนี้มันไม่เคยให้เราง่ายๆเลยโลกใบนี้ไม่เคยอนุญาตให้เรามีชีวิตแบบง่ายๆเลยมันจะมีบททดสอบมาให้กับเราตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นมันเพื่อนๆเขาบอกว่าเราจะทำอะไรเนี่ยนะมันเราอย่าคิดว่าทุกอย่างมันง่ายหมดอ่ะมันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะพอเราเริ่มต้นทำปุ๊บเราจะเจออุปสรรคเราจะเจอปัญหาทันทีเพื่อนๆครับ ชีวิตที่มีความหมายเนี่ย ผมวันนี้นะผมกำลังจะหกสิบละ ผมรู้ว่าชีวิตที่มันมีความหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กินขี้บี้นอน แต่งงานมีลูกนะลูกโตแก่แล้วตัวเองก็ตายแล้วก็จบผมว่านี่คือมันมันดูเป็น ordinary เกินไปมันดูสามัญเกินไป ชีวิตที่มีความหมายในในทัศนคติของผมเองนะกับเวลาที่ผมผ่านมาผมรู้สึกว่าชีวิตที่มันมีความหมายอ่ะมันต้องสามารถที่จะช่วยคนอื่น หรือคนรอบข้าง ให้ปลดทุกข์ได้ ให้มีกำลังใจที่ดีได้ให้มีข้อคิดที่ดีได้ให้มีแนวโน้มนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ผมว่าชีวิตอย่างเงี้ยมันเรียกว่าชีวิตที่มีความหมายนะเพราะเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นจากความทุกข์ของเขาได้นะครับให้เขามีแนวคิดใหม่ได้ให้เขามีกำลังใจได้ให้เขามีแนวปฏิบัติใหม่ได้เพราะฉะนั้นคุณครับบางบางทีนะบางคนเนี่ยฉลาดนะแต่ว่าพลาดพลั้งไปก็มีเยอะเพราะฉะนั้นคุณคำพูดอ่ะมันจำเป็นมากที่เราจะส่งเสริมกำลังใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ อี พี จึงเกิดขึ้นเพราะผมรู้สึกว่าผมอยากให้กำลังใจทุกคน คือคุณคุณอย่ามองว่าผมวันนี้เป็นแบบนี้นะแต่ว่าอดีตที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมล้มลุกคลุกคลานมากผมเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะมากมายแต่ผมก็ ค้นหาแล้วก็ต้องการสร้างแรงบันดาลใจตอนนั้นไม่มีใครให้ผมนะแต่ผมพยายามจะปลูกมันด้วยตัวเองแล้วก็หาแนวคิดแนวปฏิบัติว่าเออช่างมันเถอะเออช่างมันเถอะเออมันก็เป็นแบบนี้แหละเออไม่เป็นไรลองใหม่ได้นะครับเออนี่คือบทเรียนอ่านี่คือประสบการณ์อ่านี่คืออุปสรรคนี่คือปัญหาแล้วเราต้องผ่านไปให้ได้คุณเชื่อไหมถ้าคุณสามารถสร้างความหมายของชีวิตของคุณให้กับคนอื่นได้นะไม่ว่าคุณจะเป็นหรือคุณจะตายก็ตามคุณจะอยู่ในลมหายใจแห่งความทรงจำของคนเหล่านั้นตลอดเวลาสำหรับตัวผมเองผมดีใจทุกครั้งที่ผมรู้สึกว่า คนนั้นบอกโบนัสขึ้นคนนั้นบอกยอดธุรกิจดีคนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นคนนั้นมีรถคนนี้มีบ้านคนนี้มีเงินคนนั้นสามารถส่งลูกเรียนเมืองนอกผมรู้สึกผมดีใจว่าเออชีวิตของเราเนี่ยมันมีความหมายนะมันสามารถ สามารถที่จะทำให้คนอื่นปลดทุกข์แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองแหละให้ให้ผมเอาคำคมที่ดีที่สุดในโลกใบนี้มาให้คุณหรือให้ผมเอากำลังใจทั้งหมดมาเป็นถังเป็นเป็นแกลลอนเป็นลิตรเป็นเท่าไหร่มาให้คุณนะครับผมเอาแนวคิดแนวปฏิบัติที่ดีมาให้คุณเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไม่รับมาแล้วไปลองลองทำดูคุณก็ไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้เขาบอกว่า ตระกูล ที่สั่งสมแต่ความดี ตระกูลที่สั่งสมแต่ความดีเขาย่อมได้รับสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลตอบแทนอย่างแน่นอนผมอยากจะบอกว่าอะไรคำนี้ เขาบอกว่าในโลกใบนี้ไม่มีธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับโดยที่ไม่มีไม่มีอะไรด่างพร้อยเลยไม่มีในโลกใบนี้แต่ ทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับเจตนา คุณเชื่อไหมให้คุณให้คุณมีให้คุณขลุกอยู่กับสิ่งที่ดีก็ตามนะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีเจตนาที่ที่ชั่วร้ายอ่ะถ้าเกิดคุณมีเจตนาที่ชั่วร้ายเป็นแกนหลักแล้วแล้วก็นั่นก็หมายความว่าอาชีพของคุณเนี่ยมันก็มีความเป็นบาปเป็นหลักอยู่เสมอ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณคุณคุณมีเจตนาที่ดีเป็นหลัก อาชีพของคุณนั้นๆก็จะส่งเสริมให้เกิดเป็นบุญเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นคุณครับเจตนาสำคัญมากนะสมมุติว่าสมมติว่าวันนี้ผมเจอแก้วใบหนึ่งมาสกปรกนะฮะแล้วผมจะเอาแก้วใบนี้ชงกาแฟให้กับเพื่อนที่เขานั่งอยู่โต๊ะนู้นถ้าสมมติผมมีเจตนาร้ายนะช่างมันวะชงแม่งเลยสกปรกสกปรกเนี่ยให้มันแดกแล้วขี้ไหลเลยท้องเสียไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะเราต้องมีเจตนาที่ดีเออเราต้องเราต้องรักตัวเองให้เหมือนกับรักคนอื่นนะครับแล้วก็รักคนอื่นให้เหมือนกับรักตัวเองเราต้องล้างให้สะอาดและชงให้เขาเขาจะรู้หรือไม่รู้เขาไม่รู้หรอกนะแต่เรารู้เพราะว่ามันเจตนาของเราเพราะฉะนั้นคุณคุณครับ ผมที่ผมอยากจะนำเสนอนี้เพราะอะไรคุณรู้ไหมหลายคน เปิดบริษัทมาทำไบนารี่ทำแชร์ลูกโซ่เขารู้เจตนาว่าเขาจะต้องทำไม่นานหรอกแต่ว่าเจตนาเขาต้องการจะหลอกลวงเพื่ออยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เอาความฉลาดของตัวเองอ่ะ ไปเอาคนอื่นที่ไม่ฉลาดเหมือนเขามาเป็นเหยื่อหลายคนนะคุณนะเปิดบริษัทชื่อสามี ทำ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 หลอกลวงคนอื่นได้เงินก้อนหนึ่งก็ปิดบริษัทเปิดบริษัทใหม่ก็ใช้ชื่อเมีย อ่ะหลอกคนอื่นหลอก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 อ่ะทีนี้เมียหมดละสามีหมดละอ่ะเปลี่ยนชื่ออ่ะเปลี่ยนนามสกุลนะฮะเปลี่ยนชื่อบริษัทนะเพราะนั้นผมบอกคุณนะ วันหนึ่งบาปมันจะผลิตผลมามันจะไม่โดนคุณนะมันจะโดนลูกคุณหลานคุณครอบครัวคุณพ่อแม่คุณเลยเพราะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเจตนาที่ไม่ดีอย่าเลยครับอย่าทำเด็ดขาดอย่าหลอกลวงคนคุณ มันเจ็บปวดนะถ้าสมมติว่าวันนี้ครอบครัวคุณพ่อแม่คุณพี่น้องคุณหรือหรือคนที่เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนคุณหรืออะไรของคุณเนี่ยโดนคนอื่นก็หลอกลวงอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราเจ็บปวดเพราะว่าทำไมถึงไปให้มันหลอกได้ยังไงเพราะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็อย่าอย่าเอาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตั้งที่จะหลอกคนอื่น คุณครับถ้าเรามีเจตนาดีนะผมอยากจะบอกคุณเลยตระกูลที่สั่งสมแต่ความดีย่อมได้รับสิริมงคลเป็นสิ่งตอบแทนผมคุณเชื่อผมเลยนะแล้วคนที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตเนี่ยผมผมอยากจะบอกว่ามันมีประมาณสักสามข้อง่ายๆเนี่ยข้อที่หนึ่งคุณต้องเป็นคนรู้จักกตัญญูรู้คุณคนนะครับ หลักภาษาจีนสำคัญมากเลยนะเขาบอกว่าไม่มีความดีอะไรในโลกใบนี้ที่จะสำคัญเท่ากับข้อที่หนึ่งก็คือความกตัญญูทุกคนมีพ่อมีแม่คุณมีผมมี ตอนเราเด็กๆนะฮะเรานั่งบนตักเขาเราอึเราฉี่เราขี้เขาเช็ดตูดนะครับเขาเช็ดก้นเขาเช็ดฉี่เราให้เราตลอดเวลาโดยที่เขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยรังเกียจเลย นะฮะแล้วพอวันนี้พอเราเติบโตขึ้นเราทำตัวไม่ดีพ่อแม่แค่ตำหนิติเตียนหรือบ่นหรือว่าหรือกล่าวต้องการจะเพื่อความหวังดีให้กับเราเรากลับรับไม่ได้คุณครับแค่ง่ายๆแค่นี้ ที่เขาต้องการจะให้เราเป็นคนดีมีความหวังดีเนี่ยคุณคำพูดของพ่อแม่สิ่งเหล่านี้คุณรับไม่ได้นะฮะถ้าคุณแค่กตัญญูเป็นพื้นฐานแค่นี้คุณรับไม่ได้คุณไปเกิดเป็นลูกแมงป่องเลยไม่ต้องเกิดลูกเป็นคนหรอกใช่ไหมฮะเพราะอะไรเป็นแมงป่องนะเพราะมันมีแต่พิษไง อันที่สองก็บอกว่าถ้าคุณจะสำเร็จง่ายๆเลยนะชีวิตเราจะประสบความง่ายๆคือคุณต้องคิดดีทำดีนะครับแล้วก็พูดดีเพราะฉะนั้นพอเราคิดดีมันก็ทำให้เกิดคำพูดที่ดีๆและก็ความคิดและก็การกระทำที่ดีๆนะครับอันที่สามก็บอกว่าเกิดเป็นคนต้องมีเป้าหมายวันนี้คุณจะไปเชียงใหม่ นั่นคือเป้าหมายเพราะฉะนั้นคุณครับถ้าคุณไม่รู้ว่าตื่นเช้ามาคุณจะไปไหนเอาแล้วคุณเมื่อเมื่อคุณไม่รู้คุณจะไปไหนแล้วคุณจะไปไหนอ่ะ ก็เพราะคุณไม่มีเป้าหมายไงเพราะนั้นเราต้องมีเป้าหมายอย่างของผมเนี่ยนะครับตอนที่ผมล้มแล้วมีปัญหาเนี่ยผมตั้งเป้าเลยว่า ต้องเกิดใหม่ได้ต้องเอาใหม่ให้ได้ต้องรื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะเริ่มต้นใหม่แล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มต้นใหม่ได้สักที อย่างที่ผมบอกคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าคุณโบกมืออำลาชีวิตเก่าชีวิตใหม่มันจะเซเฮโลกับคุณทันทีเลยนะครับ พูดมาซะเยอะแยะมากมายแล้วผมก็อยากจะบอกว่าคุณครับเรามีหนึ่งปากนะแม่ผมสอนเสมอเลยอันนี้เป็นคำพูดของแม่ผมเลยแม่ผมบอกว่าคำพูดคำเดียวพูดออกไปให้คนรักก็ได้คำพูดคำเดียวพูดออกไปให้คนเกลียดก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณครับพูดจาดีๆพูดจาหวานๆนะครับพูดให้คนอื่นเขารักเขาใคร่นะครับคุณนะเพราะไม่มีมนุษย์คนไหนเลยชอบฟังคำพูดที่ไม่ดีเช่นเดียวกันคุณก็ไม่ชอบฟังคำพูดที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณเราผมไม่สามารถได้เสกผมไม่มีคาถาที่เสกให้คนอื่นมารักคุณได้นะถ้าคุณไม่ทำตัวให้คนอื่นรักอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นคุณครับการทำให้คนอื่นรักคือการทำให้ตัวเองรวยอันนี้คำพูดเนี่ยผมจำคำพูดของพ่อแม่ที่สอนผมมาเนี่ยผมรู้สึกเนี่ยคือสำคัญมากการทำให้คนอื่นรักก็คือการทำให้ตัวเราเองนั้นรวยเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นเขารักเราได้เนี่ยนะครับเขาเกลียดเราเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะรวยได้เลยเพราะเขาจะขัดขวางกลั่นแกล้งเราตลอดมากมาย อยากจะฝากไว้สักสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเหลือคนเอาไว้จัดงานศพคุณด้วย อย่าโกงคน อย่าทำให้คนอื่นเขาเกลียด เพราะถ้าคุณคุณโกงคนอื่นเป็นพื้นฐานเจตนาเกลียดแล้วก็เกลียดคนอื่นเป็นพื้นฐานนะครับมองคนอื่นเป็นศัตรูหมดทำมองคนอื่นตกต่ำมองคนอื่นรู้สึกว่าเป็นเป็นเบี้ยล่างหมดเลยเนี่ยผมบอกคุณนะคุณจำไว้เลยเหลือคนมาทำงานศพคุณบ้างเพราะอะไรมาเพราะคุณไม่สามารถลุกขึ้นมาจัดงานศพให้ตัวเองได้ อ่าอันที่สองครับเขาบอกว่าผมที่ร่วงไปแล้วไม่สามารถเอามาต่อใหม่ได้สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไปนะครับปีหกสามก็จบไปละนะครับเราจะไม่พูดละเพราะว่าเมื่อวานมันจบไปตั้งเมื่อคืนละ อันที่สามก็บอกว่าอย่ามัวแต่มานั่งรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วเสียเวลาเปล่าๆนะครับเขาบอกเจ็บแบบจบๆดีกว่าจบแบบเจ็บตลอดไปแล้วไม่สามารถที่จะที่จะจบมันได้สักทีหนึ่ง เพื่อนๆสาวๆผมอยากจะบอกว่า ชีวิตมันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก เหนื่อยก็พักเจ็บก็จบไม่รักก็ก็เลิกไป ใช่ไหมฮะ คุณรู้ไหมเขาบอกคนเราถ้าเราจะรักกันจริงเราจะคบกันจริงๆนะจำเป็นต้องเช้าโทเย็นถึงหรอกนะฮะเพราะทุกคนก็มีโลกของเขาคุณก็มีโลกของคุณแล้วเราก็มีโลกของเราเพราะนั้นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเช้าโทเย็นถึงตลอดเวลามันจะบ้ากันไปใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ขออย่างเดียวว่าวันที่มีปัญหามีอุปสรรคหรืออะไรให้ถึงกันและไม่ทิ้งกันให้กำลังใจกันยื่นมือไปช่วยเหลือกันผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น เหนื่อย เหนื่อยก็พักเนาะ เจ็บก็จบไม่รักก็พอ ก็เท่านี้เองนะกว่าจะเจอคนที่ใช่ เราต้องเจอคนที่ไม่ใช่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็ผมก็จะหกสิบแล้วนะแต่ผมก็เจอคนที่ใช่เยอะแยะมากมายในชีวิตเลยนะฮะจึงทำให้ชีวิตเรามีมีความสุขอย่างน้อยสุดก็ครอบครัวละที่ที่เป็นคนที่ใช่ที่ทำให้ชีวิตเรานั้นรู้สึกเบ่งบานสะพรั่งแล้วก็หอมกลุ่นเหมือนดอกสาระที่ขาวสะอาดนะครับทำให้บ้านหลังนั้นดูอบอุ่นแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักและก็ความสุขนั่นเองนะครับก็ฝาก ทุกๆท่านนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้แล้วสองห้าหกสี่แล้วเนี่ยครับจะอีกหลายเดือนจะโควิดแบบไหนยังไงผมก็ไม่ทราบเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็คงจะต้องดำรงชีวิตต่อไปสู้ต่อไปนะครับมันต้องมีสิ่งที่ดีๆรอเราอยู่แต่สิ่งที่ดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่เสียผ่านที่สิ่งที่ร้ายๆไปก่อนนะครับเพราะนั้นนี่คือเนี่ยกฎของธรรมชาติแหละนะฮะก็ขอขอบคุณครับสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นี้ในวันศุกร์ที่ แปด นะครับพรุ่งนี้วันที่ เก้า ครับวันเสาร์ที่ เก้า Happy Birthday ของบริษัทซูเลียนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความเจริญ เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดสมด้วยความปรารถนาทุกประการทำอะไรก็ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆมาเกื้อหนุนค้ำจุนนะครับอ่าก็ขอให้เป็นคนดีความดีนั้นมันจะทำให้ชีวิตเรานั้นมีแต่สิริมงคลฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับถ้ารักนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดอยากสนับสนุนก็ช่วยกด Subscribe ถ้าอยากจะให้ อี พี ของผมนั้นอยู่ยงคงกระพันไปหน่อยก็ช่วยสั่นกระดิ่งให้ชาวโลกได้รับรู้ด้วยนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ตระกูลที่สั่งสมแต่ความดี ย่อมได้รับสิ่งสิริมงคลตอบแทน ความหล่อความสวย มันฝังรากลึกได้แค่ชั้นผิวหนัง แต่ความคิดที่ดี ทัศนคติที่ดี มันจะฝังรากลึกลงไปในกระดูกและแกนสมอง เพราะฉะนั้น จงคิดและทำแต่สิ่งที่ดีๆ ฝากไว้ให้คิด